ก็กล่าวสวัสดีคนนะครับอยู่ในช่อง KM A เอ เออ เอ เอเอ เออ เอ้ยเออนั่นแหละกว่าจะได้โอ้ ก็ในช่อง KM Able 4X ครับวันนี้จะมา <sighs> เอา ไปนึง ครับแป๊บ โอเคมาต่อไปก็เราจะมาหาของกันนะครับของที่หายไปที่เรานั้นจำขุดได้โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆนะ ว้า ว้า ถึงจะของโดนเผาไปแล้วแต่ยังมีของบางส่วนที่ยังเหลืออยู่ อย่างน้อยตามหาเพชรหน่อย ไม้แห้ง โอ้ เอาไม้แห้ง โอ้โห อะไรวะ อะไรวะ วิ่งคุณไม้แห้งที พังเลย เอา โอเคไหม ไปที่นั่นต่อ เออใช่ทำ นี้ดิ น้ำอินฟิตี้ ว่าทำนี้เปล่าวะไม่เคยทำน้ำอินฟิตี้มาก่อน โอเค ต่อไปก็ไปหาของ วิ่ง เหล็กโอ้ ไม่มีอะไรเลย มีทอง สองอันแล้วก็เอาไปเผา เป็นทางดีเนี่ย ไม่มีทอดด้วยทอดก็ลบพับไปแล้ว มีทางนี้นี่จะช่วยชาวบ้านไหมเนี่ยโอ้ แม่งจะช่วยชาวบ้านไหมเนี่ย อีกแค่ก้อนเดียว สวย PX ทอง ได้แล้วเว้ย เนี่ยที่เก็บไว้ แม่งเอ้ยต้องขึ้นมาอีก ลุงยาคอด ในตัวเราให้ไม่มีไม้เลย อือฮึ จะช่วยชาวบ้านได้ไหมเนี่ย ทำถอดมา โอเค ก็ดีอยู่ เห็นไหมมีท่อนหน่อยยังดี ของทุกอย่างแม่งหายไปหมดแล้ววะ อย่างน้อยยังเหลือบางส่วนอยู่ มั้ง เปล่าวะ ของที่ตกค้างไว้ยังอยู่ โอเค <laughs> มืดไปหน่อยก็เหลือไว้นึงก็แล้วกัน ปุ๊บ ไม่ มืดตึ๊บเลย ต่อไปก็จะหาต่อ มันจะมีเพไหมเนาะ ไป เอาน้ำก่อนธนาอินฟิตี้ ข้ามไป โอเคมา โทษทีนะครับพอดีผมนั้นไปฉี่มาครับ ไปฉี่มา ไปเอาถังน้ำ เดี๋ยวนะกล่องนี้กล่องอะไรอ่ะ นี่ใครเอากล่องมาตรงนั้น เอ๊ะกล่องนี้ของไงวะ เฮ้ยน้ำยากันไฟใช่ป่าวะ ยาอะไรอ่ะ ไม่ใช่น้ำยากันไฟมั้ง ดูดิ น่าย้ำน้ำยากันไฟเปล่าวะ ของก๊อฟไหมเนี่ย ดูหน่อยดิ นี่พี่ครับพี่ครับ วันดี อันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือน้ำยากันไฟของแท้ ฮะของแท้เลยเหรอ ใช่ของแท้เลย โอ้ของแท้ อันนี้ พี่ให้เหรอครับเปล่าฉันไม่ได้ให้ ฉันก็อยู่ในนี้มาก็นานไหนอะ ช่วยฉันก็ไม่เห็นเขาออกไปเลยนะและนี่เครื่องอะไรโอ้น้ำ โอเคน้ำ อันนี้ของแท้เลยแสดงว่า แม่งไปฉี่ครั้งเดียวได้ของดีมาฮะ แต่ได้ทอง14ก้อนนี่ก็ แต่ที่แน่ ต้องช่วยชาวบ้านให้ได้ ทำนะ ไงมีแค่อันเดียว โอเคขอตัดไปได้กัน วิ่ง ต้องไปเอานี่มา ต้องเลี้ยว ว้า นั่นแหละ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  นี่มันจับยากเลย เมื่อกี้เอาน้ำจากไหนวะ นี่แหละสมดุลที่แท้จริง ว้า ว้า หืม โอเค เฮ้ยขอจบคลิปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ทีจี